ไอ้นุ่นได้ ไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหให้แม่หน่อยนะเก็บเฉพาะลูกสีดำนะลูก
ค่ะ
จะเอาเมล็ดมัน
ดกมาก
ใช่ โอ้โหฝั่งนี้ก็แบบ
มันเยอะมากนะพี่นุ่นเนี่ย
มันเยอะมาก
มันคือมะม่วงหาวมะนาวโห ประเด็นคือหนามเขาแหลมมากนะ
ใช่ไม่ชอบน้ำ
ว้ายพี่นุ่นขอโทษจ้ะ
อืม
โอ้โห มะม่วงหาวมะนาวโห พี่นุ่นได้เยอะไหม
ได้เยอะมากเลยเนี่ย อืมดูดิขนาดไซส์กระถางอะ
โอ้โห
กระถางไม่ใช่กระถางเล็กๆนะ โดนโดนมันเข้มแบบน้ำมันไอ้นี่มากเลย
เปรี้ยวๆทั้งนั้นเลยในลูกนี้มันเปรี้ยวดีจังเลย ใครอยากจะเอาไปจิ้มแบบ กะปิ หรือว่าเป็นพริกเกลือ หรือทำเป็นแจ่วก็ได้เอาไปซดน้ำนะคะได้เลย เนี่ย นี้ก็ดกมาก
นี่ด้วย
โอ้โห ดกจริงๆพี่นุ่น
อืม เยอะมากๆโอเคตัดก่อน
โอ้โห
ยังไม่สุกยังไม่สุก
เอา อม
อื มสุกบุกเลย
ข้างใน เนี่ย
ก็บิดไม่ได้
โอเค โอเค
ยังไม่สุกเพราะพี่แตนต้องการสุกๆไง
ใช่เหรอ
ใช่
ชัวร์
เนี่ย ลูกมันเยอะแต่มัน มันไม่ถึงกับแบบสุกแบบนี้
เออต้องเอาดำๆแบบนี้ละลูก
อืม ทำมา
โอ้ย
มันก็จะมีบางลูกเขียวๆนะเพราะ
ไอ ไอแบบเขียวๆนี่เราจะยังไม่เอาเอาไม่ได้เนี่ย
อ่า
อย่างเงี้ยคือยังไม่แก่
ใครสนใจเมล็ดพันธุ์ทักมาได้เลยนะคะ
แต่ว่าดำๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราถึงจะเอาเมล็ดพันธุ์นะฮะ แต่อันนี้